รีวิวโต๊ะทำงานกลุ่ม สอง ที่นั่ง รหัส ห้าศูนย์ห้าเจ็ด ขนาดกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ ลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยสิบ เซน มาพร้อมกับฉากกั้นตรงกลางบนโต๊ะ วัสดุไม้ ทรงรีสีเทา ขนาดกว้าง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า สูง ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนค่ะ ส่วนโครงของฉากวัสดุอลูมิเนียม ทนต่อการใช้งานไม่เป็นสนิม และใต้ฉากมีปลั๊กไฟ พร้อมเสียบใช้งานได้เลย ตู้ด้านข้างมีหนึ่งลิ้นชัก และหนึ่งบานเปิด แยกกันทั้งสองฝั่ง บานเปิดตู้ระบบ soft close เปิดปิดแบบนุ่มนวล ลิ้นชักรางระบบลูกปืน ดึงออกใช้งาน ลิ้นชักไม่หลุด ตัวล็อกลิ้นชักเป็นแบบตั้งรหัส ขาเหล็กดีไซน์ดูมีมิติ หนา แข็งแรง ทนทาน ตรงกลางด้านล่างเป็นช่องโล่ง มีช่องระบายอากาศวาง ซี พี ยู ได้ หน้าท็อปปิดผิวเมลามีนสีพิเศษ กันชื้นกันร้อนได้ รุ่นนี้ฟังก์ชันครบครัน ประกอบติดตั้งพร้อมใช้งานได้ทันที